บางอ่อนที่เรียบร้อยที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงปากผู้ผิดบังสะอื้นสั่นตรงที่เอาสุขีส่วนที่นี้ต้องชักชวนวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกตัวในโลกกลางเป็นสักขีว่าผู้เพียรักยังตระหนักในความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีอะไรจะไปไหนดวงวันจะเป็นคนกับพันไหนดวงวันจะเป็นคนกับพันรักว่ามันที่ทำกับความจำกับเพื่อนอาสเพื่อนมันบ่พอบอกคือบ่มีมันบ่รักกับผู้พวกเขาเพื่อน บ่เลย ได้ทาย ขอบคุณความมาครับแม่จากพี่น้องทางเขาได้ไหมครับ สาวโสดไม่มีผัวอยู่ไหนส่งเสียงดังๆหน่อยครับ โอเคครับวันทันทักก่อนทั้งโลกสักก่อนครับอาจารย์ครับ โอเค ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผลงานเพลงบ่ว่าสิเป็นปลายฟ้าหลงฮักเมียเขา สาวบางคน เอาโอเค เสียงปรบมือสดๆจากบาทนะครับผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยได้เบอร์รางวัลที่หนึ่งวัดสิมานี่เลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนกันละกันครับ ก่อนอื่นก่อนไกลครับเมื่อสิบนิ้วสิทธิพงษ์วงแสงน้อยกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้ต่อสองลงลงมาครับกราบสวัสดีทั้งด้านผู้นำชุมชนบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อกำนันสอบตทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ประจำบ้านประจำเมือง นะครับอ่ะนะครับวันนี้มหาบุญสังฆทานนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้นะครับทางร้าน โอเว่นช็อปนะครับเวนโต้เนาะเวนโต้ช็อปนะครับพร้อมด้วย สมบูรณ์ค้าเหล็กนะครับพร้อมด้วยเพื่อนกันหนึ่งเก้านะครับจากระเวซิตี้นะครับออกเงินกันคาบมหลอกมลำเนาะนะครับเป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับสำหรับมือนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้ ทีมงานผู้เพิ่นออกเงิน นะครับเป็นสปอนเซอร์หลักของเขารำรำรวยๆนะครับรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับคิดเงินก็ให้ได้เงินครับคิดทองก็ให้เห็นทองขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้ทีมงานเพื่อนกันหนึ่งเก้าจงเจริญครับท่านเสียงประเมินสดๆจากบาทนะครับ โอเคครับ <laughs> โอเคครับอันรุ่งอภิวัตการค้าอยู่ใส่เนาะคือบ่ท่านเห็นหน้าเนาะ มาหน้าเวทีเลยเนาะ <laughs> คิดฮอดหลายหลายสวัสดี นะครับ โอเคนะครับเมื่อนี้สิทธิพงษ์วงแสงน้อยครับว่าได้มาผู้เดียวครับควงคู่กับสาวมะลำสาวสวยสาวลำซิ่งเสียงเสน่หาครับการจนาดาราทองครับท่านผู้สาวงามจากอำเภอศรีเมืองใหม่ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องกาญจนา รายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องสักวันกันละกันเนาะหลังจากนั้นพี่น้องยังฟังหลอกฟังลำเนี่ย โอเคครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังก่อน
พวกเครื่องก็มี
เดี๋ยว
เออ
ครับครับโอเคครับสาวนี่
โอ้
เพลงยังก่อน
ไอ้บอย
เออสาวหน่อยโอเคครับสักสักครู่เด้อเดี๋ยวให้หมอลำผู้หญิงเพิ่นรายงานตัวสัก
มานำไอ้บอยบอกครับ